สวัสดีครับ ผมสปิโนซ่านะครับคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับกลับมาเจอกันวันเสาร์ที่ 5 ธันวาคมนะครับวันนี้วันเสาร์โปรแกรมฟุตบอลมีความน่าสนใจเยอะมากนะครับพระเอกหลักอยู่ที่ฟุตบอลลีกใหญ่มีลงสนามกันหลายคู่นะครับในส่วนของคลิปนี้ครับผมจะโฟกัสไปที่ 2 คู่นะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษและบุนเดสลีกาเยอรมันอย่างละ 1 คู่นะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับ MM88 Warp เว็บกีฬาออนไลน์นะครับที่ครบครันมีให้เลือกสรรตอบโจทย์ทุกอย่างที่ท่านต้องการนะครับสามารถฝากเข้าถอนออกได้ตลอดเวลานะครับเรื่องการเงินปลอดภัยมั่นคง 100% การันตีว่าปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับเข้าเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรากันที่ MM88 Warp รับรองว่าไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับวันนี้ครับคู่แรกไปกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมที่เตะกันไวนะครับระหว่างเบิร์นลี่ครับเปิดบ้านพบกับเอเวอร์ตันนะครับเบิร์นลี่ปีนี้ผลงานตกลงไปอย่างน่าใจหายนะครับแท็กติกการเล่นของชอนไดเนี่ยถูกจับทางได้หมดครับแล้วก็สภาพทีมเนี่ยมีปัญหาพอสมควรโดยเฉพาะการขาดนิกโป๊ปครับกองผู้สาวตัวนะครับตัวเก่งตัวนี้ครับทำให้เกมรับของทางเจ้าถิ่นเนี่ยมีปัญหาเสียประตูง่ายมากขึ้นนะครับแล้วก็แนวรุกชั่วโมงนี้ถือว่าเป็นทีมที่มีแนวรุกฝืดมากนะครับวันนี้ครับเจอกับทางเอเวอร์ตันซึ่งฟอร์มช่วงหลังเนี่ยภาพรวมอาจจะตกลงไปอย่างน่าใจหายนะครับแต่ผมมองครับว่าแท็กติกของทางกุนซือคาร์โล อันเชลอตติเนี่ยยังค่อนข้างมีความลงตัวและหวังผลได้มากกว่านะครับวันนี้ครับ 4-3-3 แนวรุกตัวเก่งอย่างพวกโดมินิก คันเวิร์ต เรวิน ริชาริซอน และฮาเมส โดริเกสเนี่ยอยู่กันครบนะครับตรงนี้ครับผมมองว่าเกมรุกของทางทอฟฟี่เนี่ยหวังผลได้มากกว่าแล้วก็มาเยือนด้วยเชื่อว่าพื้นที่การเล่นเนี่ยเปิดมากขึ้นนะครับกำแพงครับเปิดมาให้ทอฟฟี่ครับเป็นต่อที่ 0.5 คู่นี้ครับซื้อใจความหนักของเกมรุกครับสุดท้ายเชื่อว่าทอฟฟี่เนี่ยมีโอกาสเพิ่มมั่นใจด้วยการเก็บ3แต้มได้เชียร์เอเวอร์ตันนะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเป็นการเจอกันระหว่างทางไฟร์บวกครับเปิดบ้านพบกับมึนเช่นกัตบัคนะครับไฟร์บวกผลงานปีนี้ตกลงไปอย่างน่าใจหายนะครับและยังไม่มีวี่แววว่าจะดีขึ้นการที่พวกเขาเสีย2แข้งตัวเก่งครับคือโรบินคอชและลูคาวอชมิดออกไปตัวนี้ครับทำให้สภาพทีมเนี่ยตกลงไปอย่างน่าใจหายนะครับแต่วันนี้ครับไฟร์บวกเนี่ยยังได้เล่นในบ้านนะครับแล้วก็สภาพความฟิตสมาธิเนี่ยมีมากกว่าเจอกับกัตบัคครับซึ่งวันนี้ครับ2แข้งตัวเก่งอย่างนิโคเอเวดีและโยนาสโฮปมันนะครับยังบาดเจ็บแล้วก็พวกเขาเนี่ยเพิ่งจะร้านะครับหลังจากบีหนักกับทางอินเตอร์มาและก็สัปดาห์หน้าเนี่ยมีเกมไปเยือนเรอัลมาดริดเราอยู่ตรงนี้ครับผมมองว่าสภาพร่างกายแล้วก็สมาธิเนี่ยไม่เต็มหรอกครับวันนี้ครับมาเยือนไฟบวกซึ่งพร้อมมากกว่านะครับแล้วก็จังหวะโต้กลับเนี่ยหวังผลได้กำแพงครับเปิดมาให้กันบักครับเป็นต่อ 0.5 คู่นี้ครับซื้อใจความพร้อมแล้วก็ความสดครับของทางเจ้าถิ่นสุดท้ายไฟบวกเนี่ยมีโอกาสเก็บ1แต้มได้เชียร์ไฟบวกนะครับในคู่นี้วันนี้ครับ2ทีมในคลิปนี้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกและฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันเชียร์ บอลต่อนะครับเชียร์เอเวอร์ตันเชียร์บอลรองเชียร์ไฟร์บวกนะครับเฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ